ฮอดแล้วแก่นท้าว ไปเดี๋ยวสิพาไปเลาะตลาดทุกคน นี่บ่ปลาแดกนะ
เอาบ่
เออ ห้าสิบบาท
อืมเอานี่เล่นได้ก็เอา
แปดสิบนี่เป็นปลากระบี
ปลาใหญ่เนี่ยเสีย
โอ้ลูกสาวมาขายเครื่องซอยเนาะ
เออไปห้าโรงแรมมา
เออ
ชั่วโมงว่าง
ใส่อายเด้อ ไอ้หยังอันนี้นะ
ปู
ฮะ
น้ำปู
เออ
แล้วน้ำปู
เก้าใช้หยังกินล่ะ
ไข่เจียวแล้วก็
สุกแล้วก่อนนี่นะ
บ่ไปสุกเฮ็ดสำละ
เอาไปไปไปปิ้งบ่
บ่ไปปิ้ง บ่เน่าเอาร้อยหนึงอะเนาะ
อื ม เอาร้อยหนึ่งก็เอาจัง อันนี้นี่เจ้าแมงดานะ
อันนี้แมงดานี่ธรรมดา
อ๋อตัวเท่าไหร่นะ
อันหกสิบบาท
ฮอดแล้วแก่นท้าว ไปเดี๋ยวสิพาไปเลาะตลาดทุกคน โอ้เดินขึ้นไปถึง ขอเว้าภาษาอัน ท้องถิ่นเด้อ ของภาษาของ คนไชยะ บางคำก็อาจจะบ่เข้าใจเนาะ ทางใดแล้ว อ้าวเข้าใจบ่มา เดี๋ยวไปเบิ่ง มีหยังแปลกๆสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ นี่บ่ปลาแดกนะ
เอาบ่
เออ ห้าสิบบาท
อืมเอานี่เล่นได้ก็เอา
แปดสิบนี่เป็นปลากระบี
ปลาใหญ่เนี่ยเสีย
อันนี้ปลาหยังล่ะ
ปลาหัวตัดรุ่นกลาง
อืม แปดสิบ ตัวปุกละร้อย
อืม
อืม
ละร้อยจะกลับปุ๊กละร้อยเสร็จแล้วนั่นนะ
ปุกเดียวแล้วแล้วเนาะ
แมน
<laughs> เออเอาปุกละร้อยก็ได้เอา
สองคนมันสองเมียนี่
ปลาแดกแก่นท้าวเฮานี่บ่นี่นะอืม ปลาแห้งเบิ่งปลาแห้งก่อนเด้อ
ตอนนั้นเนี่ยเซฟนะไอ้บุกเข็ม นี่นะหกละร้อยหญิง ต้องละเกาซี่ เก้าสิบ ต้องละร้อยดอกร้อยดอกเกาซี่ ไม้ตอหรือรุดไปหานะ อันนี้เลย นี่คือกัน
ไปปิ้งป่นแจ่วก็ได้นี่เนาะ
ตัวนี้
แซ่บ
เอาไปเข้านั่นไง
ปลาหมึกว่าเลย
ตัวนี้เท่าไหร่นะ
ตัวนั้นนะ
อืม
อยู่นี่เนี่ย
อืมเออนี่นะ
อืม
เก้าสิบบาท
เก้าสิบ อันนี้ร้อยห้าสิบ อืม
ร้อยห้าสิบอันนี้ร้อยสี่สิบ
เอา อ่ะเอาตัวเก้าสิบนี้ ได้ห้องเดียวกันก็ได้
แบบอันนี้ต้องลอยเนี่ย
ใส่อายได้ ยังไม่ได้ไปโรงเรียนบ่นี่ เป็นเท่าไหร่ ร้อยเก้าสิบเนาะ เป็นเงินกีบเขาไล่เลทเท่าไหร่เลย
ยิ้มนะพวกห้าซุ่มก็ไอ้
หกห้าศูนย์อืม ตลาดนี่เขาที่ใช้เป็นเงินบาทเลยนะ เงินกีบก็มีส่วนน้อย ร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แต่ว่าเบาเนี่ย
แปดร้อยกับสิบบาท <laughs> โอ้ลูกสาวมาขายเครื่องซอยเนาะ
ใจ เออตั้งห้าเรื่องเหียนมาน่ะ
เออ
สมองว่างเลยที่เนี่ย
เรียนอยู่มอใดละ
มหา
อืม
ถึงอันลอยเก้าอีกละ เฮ็ดบ่เอาเนี่ยเฮ็ดข้าวบ่
เหรียญบาทนะ บาทไทย
แย่เขามาเอาลงมาแย่ให้เจ้าเอา นะเออนั่น
<laughs> เนี่ยเผ็ดแห้งเนาะ ขายจะได้ละแม่
อืม เออเก้าโมงเก้ากัน
ลงละลอยตัวใหญ่นี่เนาะ
อืมเอากันก็ได้เอาก็ก็เอาไปไล่ดอก
อืม งามดีจัง <laughs> ไว้ได้นะ <laughs> ปลาแดกกับปลาแห้ง
เออเจ้าโฮมาเอาเด้อ
ได้หยังหั่น แจ่ว ซีนหมู ข้าม <laughs> เลาะเบิ่งก่อน <laughs> นั่ง โอ้ย นั่งได้หลายแล้ว เดี๋ยว ปลาแดก อิหยังอันนี้น่ะ
ปู
ฮะ
น้ำปู
เออ
<laughs> น้ำปู
เขาใช้หยังกินล่ะ
ใส่แจ่วก็ใส่แจ่วกับต้มหน่อไม้กับลวกผักก็ได้
อืม
บายกินกินกับข้าวก็ได้นกยังยังกินก็ได้ ตำมะฮุงก็ใส่ก็ใส่ ตำมะฮุงก็ใส่ก็หอมดี
อันของบ้านเราหรือของมาแต่
ของบ้านเฮาเฮ็ดเอง
เออ
เฮ็ดเองขายเองกล่องละสามสิบบาท
ของสามสิบ
เจ้า
อืม
เฮ็ดเฮ็ดเองบ่ได้เอามาจากบ่อนอื่น
เอา เอาจัก เอ่อ เบิ่งเด้อ สิซื้อไว้ฝากเขานำก่อน <laughs> อ่า สอง
อ่าร้อยห้าสิบบาทห้าอัน
ห้า เอาหลายบ่หลุดบ่
เดี๋ยว <laughs> ซื้อปูแห้งให้ก็ปูโลเจ็ดสิบบาท
อาเบิดนี่บ่รีบหลุดบ่ หลายเดี๋ยวคือเขาได้จักอันละ
นับเบิ่งก่อน
สอง สี่ หก
เก้า
แปด
สามเก้าสามเจ็ด
เก้า <laughs>
เอาสองร้อยหกสิบบาทเอา
ฮะ สองร้อยหกสิบ
เจ้า
เก้าก็เป็นเท่าไหร่ก็เก้าสามเก้าเจ็ด ลดสิบบาท
เจ้ามันรุดไล่ก็บ่ได้
<laughs>
ป้องนี้ก็ได้ซื้อแพง
สองร้อยหกสิบ เอ๊ะจ่ายเงินก่อน
ใส่กรอกบ่เอาตี
สองร้อยหกสิบ ทอนสี่สิบนะ
ใช
อื่ ม ของแก่นท้าวเขานี้เนาะ บ่แม่นของเมืองหลวง อ๋อ อ่ะ เลาะต่อก่อน <coughs> ทางนี้ก็เป็นหมากไม้เนาะ ก็คล้ายๆกัน แต่ว่าเขาสิขายเป็นเงินบาท สาลี เบิดเนาะ ทางนั้นก็เป็นเสื้อผ้า เดี๋ยวเลาะไปทางนี้ก่อน มีหยังแปลกๆแล้วสิซื้อ <coughs> ພໍແລ້ວບໍ່ ຮະ
แก้ตายด้วยนะ
<laughs> ได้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 แจ่วกะปู <laughs> นำกะปู ขายเท่าไหร่นะเนี่ย
เออเอาได้ก็ได้เกินร้อยหนึ่งก็ได้
อื
ร้อยหนึ่งเพื่อห้าสิบพันห้าสิบพันเนาะ
ม ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน
มาร้อยหนึ่งไง
สุกแล้วก่อนนี่นะ
บอกไปสู้เฮ็ดตำลา
เอาไปไปไปปิ้งบ่
อืมมาไปปิ้งเลยบ่เน่าเอาร้อยหนึ่งอ่ะเนาะ
อื ม เอาร้อยหนึ่งก็เอาซั่น
ไอ้บ่นน่ะเนาะเจ็ดขีด
ฮะ
เจ็ดขีดอ่ะร้อยสองห้าบาท
บ่เอาร้อยเดียวนั่นแหละร้อยเดียว ลดให้บ่ได้บ่
รูดป่านนั้นมาได้ไอ้
<laughs> เขาเอิ้นหยังก่อนนี้นะ
เชื่อว่า
ไส้อั่วเนาะ
เชื่อมู่ห้าสิบบาท
ร้อยบาท คันอันเงินกีบก็เขาไล่เท่าใด
อัน
พันร้อยหนึ่งหกห้า
หกสิบห้าหัน
อ๋อ ก็ส่ำกันเนาะ ส่ำกันกับอยู่ใต้ เลยเลย
ขอบใจ
ไปเลาะต่อก่อน <laughs> อันนี้นี่แจ่วแมงดานะ
อันนี้แมงดานี่ธรรมดา
อ๋อ ตัวเท่าไหร่นะ
อันหกสิบบาท ไปกินมึงดูก็จะไปทอดกรุงเทพมันก็
<laughs> หกสิบบาท เอาเอาแจ่วแมงดาก็ได้
จักอันอะ
ปุกหนึ่ง บ่หลุดบ่แม่
หกสิบบาท
อืม มามาแต่สวรรค์พู้น มายามบ้าน
บ้านใช่อะ
บ้านโหนมะปอพู้น
นั่น นี่เป็นเรื่อง
อ๋อ
เล่นก็บอกมี
โอ้ยขอบใจ
ใจ ขอบใจ
ขอบใจ ไปทางใดแล้วบัดนี้ ได้หลายเติบแล้ว <laughs> กองผัก โอ้ ผู้สาว ขายปลาแห้งบ่ <laughs> ห้าสิบบาท เบิ่งก่อนเด้อ อืม ติดราคาให้เรียบร้อยเนาะ ปลาแห้งได้แล้ว <laughs> ใส่ อ้าวจ้อยได้ยังเออ
ได้กันเห็นไปชมข้างยาตัวเพิ่มบ่
หืม ผู้หญิงหรือส่งผู้ชายเนี่ย
พอแล้วแข้งนะ
อืมโอ้หลายเติบ
น้อยอีก
มียังอีกลาวยังล่ะฮึไปเบิ่งดูชุดเด็กน้อยทางใดมีบ่
เล็กน้อยนะ
อืม
คือแต่ห้าชุดน่ะ
ไปไปฝากลูกสาวก่อนไปเบิ่งดูอืมเบิ่งชุดเด็กน้อยก่อน
ผู้หญิงผู้ชาย
หญิง
สักปีจักเดือนละ
ไงหรอ
หกปีเจ็ดปีแหละ
เอาแค่สั้นแค่ยาวเนี่ย
เบิ่งก่อน
หกปีเจ็ดปีละทำมาแขนยาวก็รุ่นนี้แขนสั้นแล้วก็รุ่นนี้เอาลาบูบูนี่แขนสั้นแขนสั้นก็รุ่นนี้
อืมลูกสาวมักดีจัง
แล้วก็หมูเด้งนี่
<laughs> ชุดเท่าไหร่อันน่ะ
ร้อยห้าสิบบาท
อืมแบบหมูเด้งอันมีบ่อันนี้นะลาบูบูนะ
หือแล้วแขนสั้นขาสั้นหนึ่ง
เอออยากได้แบบนี้
นี่หมูเด้งอะ
เอออยากได้อันขายาวนะ
เอาขายาวแขนยาวหรือว่าแขนแขนสั้น
อันอันนี้ก็สั้นคือกันเอิ้นอันนี้ก็ยาวคือกันบ่
ตัวนี้เป็นกระโปรงที่ว่าโอ้ขาสาน
อันนี้เป็นสูง
ตัวนี้เป็นสองขาสาน
อืมแล้วก็สั้น
เออนี่เป็นสูงนี่เป็นขายาวนี่เป็นขาสั้น
อืมเบิ่งเบิ่งโตนทางไหนนั่นลาบูบูคือกันนะ
เออตัวใหญ่โพดอันนะ
อืม
เป็นอีกเนี่ยกำลังเอาเบอร์ยังไง
ไปเบิ่งก่อนเอาไหม
ถุง
ลาบูบูน่ะมีแบบใดอีกเอ้ย
ลาบูบูน่ะ
เออเลือกมาดูลูกสาวมักขนาดนะ
ตรงนี้ตัวเท่าไหร่เนี่ย
แล้วถูกไหม
ตรงนี้
ตัวสามร้อยห้าสิบ
หกปีบ่น้อยบ่ฮึ
ได้หกปีนะเบอร์ M นะ
อืมแบบนี้เนาะ
นี่ดิอันนี้กะลาบูบูอยู่นี่
เกะเบิ่งบ่ได้
แกะเบิ่งก็ได้
นี่เสียกันนะ นุ่งเบอร์ยัง
มันก็บ่ได้นะฮ้อนก็ได้นะ
เท่าไหร่นะราคาได้
อันนี้สามร้อยห้าสิบ
แปดเก้านั่น
แล้วบ่เห็นไหม
ครับผมน้องยิบอยู่
เออแกะเบิ่งเลยซุนะเบิ่งแล้วมึงบ่สาเป็ดไว้ป่ะ สาวเก้าไปเบิ่งดู
สามร้อยห้า
สองสามสิบสามสิบนี่สามสิบว่าสามสิบนะ
ร้อยห้าสิบ
ก็ใส่ได้นะเฮ้ย
เอาไปกับพี่เขียว เสื้อเดียวบ่
สามร้อยบ่ได้ บ่ได้
ปกติขายสามแปดละสามร้อยห้าสิบ
เป็นเงินกิฟเท่าไหร่วะ
อันนี้หกปีน้อยกว่า
ตัวนี้ชุดเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
เก้าด้วยกำลังนี่
ตัว
เอาตัวนี้
ตัวนี้ร้อยห้าสิบ
เลย
เบอร์เดียวกันเนาะ
แบบเดียวกัน
อืม
เอาบ่มี
อันนี้ไซส์ร้อย
เบอร์เก้านึง
สาวเก้ามี อันนี้เบอร์ไซส์ร้อยสาวใหญ่กว่า อันนี้มันน้อยนะหกปีเนี่ยสามห้า
อืมตัวนี้พอดีแม่นบ่ อืม
สามสอง
ได้เงินบาทเบิดบ่
สามแปด เอาก็เอาเบอร์สามสิบ สามสองเบอร์สามเก้าเมิด
เอ้ยสามสิบ
เอาสามสิบเอาก็เป็นยังไงลองฮอบคอเบอร์
อันนี้เด้
อันร้อยห้าสิบ
เออลดได้เท่าไหร่เอ่ย
เอาร้อยสี่สิบ
ลดสิบบาท
ร้อยสิบบาทจ้าไงนี่
<laughs> อันนี้เด้ นี่ลดให้เท่าไหร่
เอาสามร้อยสามเอา
สามร้อยสาม
เอาใส่กันนี้
สามร้อยสิบ
เลย
สองร้อยหรือไม่สามร้อย สองร้อย
สามร้อยห้าสิบ
สิบ
ขายสามแปดขายสามแปดแล้วเอาสามห้านำเจ้าลดเป็นสามสิบ
ตัวนี้ก็ราคาแบบเดียวกับตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะ
ตัวนี้เป็นขายอย่างเออเอาเอาก็เอา เอาเนี่ยหนึ่งหือ
แมนแมน
โอเคไม่ใช่ไรค่ะ
เอาไล่ใช้กันเลย
เอาไปเรียนกีบหรือเอาไปเรียนบาท
ซอยซอย
เอ้ยเจ้าเจ้ารวมมึงดูเป็นเท่าไหร่ไปเบิ่งเงินบาทค่อยก่อน เอาแม่ จุดหนึ่งเท่าไหร่ ร้อยสามสิบ
หนึ่งกิฟหนึ่งหกสิบ
คูณเท่าไหร่ล่ะ ร้อยหนึ่งต่อเท่าไหร่
หกแสนเจ็ด อ่ะมาถือว่าหกแสนสี่สิบนี่ก็
เมื่อกี้ไล่หกสี่อยู่บ่ได้บ่ หกห้าซะเกิ่งๆ ฮะ ไล่เจ็ดเลยอ๋อเงินบาทบ่มีบ่ซั่น
บัตร
อืมเงินบาทจ่ายแล้วอืม
โอ้ยจริงหันก็เจ็บหัว ร้อยสามสิบ
เท่าไหร่
ร้อยสามสิบนี่แน่เจ็บมันร้อยเก้า
อืม พอก็ได้ แปดสิบบาท แปดสิบบาทร้อยหนึ่ง
เอาไป บางน่านบางบางห่านไล่ หกห้าบางห่านหกสี่บางห่านหกเจ็ดโอ้โห เขาแล้วว่าละบ่
เอาฟางชื่อแข้งบ่เบิดแฮะ
ว่า
ฟางชื่อแข้งบ่ได้นะ
ซื้อฝากเมียบ่ เอาแม่ โอ้ย พอเติมพลังเนี่ยจากบาทพวก ช่วย อันนั้นเท่าไหร่นะ วิตามินนะวินซีนี่สามบาท เอาแก้วหนึ่ง จี้ มีซี่ยังได้ล่ะ อืมเอาสมก็ได้ สาวบาท
นำมัน
จับกล้องเด้อ จับเยียงๆเด้อ
แห้งๆต้องเหมือนวัดน้ำแห้งมันไม่ดีๆ วางวางวาง
เอาแม่เติมพลังนะ
เอา
อืมจ้อยเอาน้ำกินนะ วันน้อยเท่าไหร่ละน้ำนะ เออเอาดิเอาเอาวันน้อยอีกวันหนึ่ง จ่ายต่างหากทางนี้
อาหารนั่นตาก็นี่
ฮะ เออไป
เราเป็นนี่
พุ่นพุ่นทางนั้นพุ่นแว่นนะ เออนี่เด้ แว่นตาแว่นตากันลม
นี่เนาะ
อืม
เรื่องด่าเนาะ
พูนตีใหญ่อะพุ่น ลมพุ่น
อืมซองใส่มันเลย
นี่สีดำนี่
ได้ ทำได้
นี่
เนี่ย
เออ
นี่ครบไงไปเลย ก็แบบนี้
ถามดูจากบาท
อ่าชอบนี่ นี่หมวก็เริ่มต้นสิเลย
เขาได้ละนี่นะ ห้าสิบ ถามมาอีกราคาตัวนี้ตัวน้อยมักตัวน้อยอะ
ว่าน้อยมันแล้วหน่อยน้อยก็ลงก็ได้ที่นี่นี่นี่เลย กูเป็นนี่หมัวเป็น
เออมักตัวนี้ก็
มากหอ
ไปไปดู โอ้คักคักคัก กันแดดกันฝนกันลมกัน
หอเนาะ สี่สิบนี่สิเล่นสิบมึงมึงเลยใช่ไหม
เบิดแล้ว
โอ้สิบเยอะ
เด้หกสิบอ่ะ ขายยังไงปิ้งยังเหรอนี่นะ
อันนั้นปิ้งขนมตาล
อืม
ปิ้งขนมตาล
ของบ้านเฮาเฮ็ดเองบ่นี่แก่นท้าวนี่นี่
บ่แม่นแก่นท้าวของมาแต่ไกล
อ๋อ
ขนมตาล
โอ้มาแต่หลวงพระบางพุ่นเนาะ
มาแต่ไกลมาแต่
<laughs>
ขนมตาลน่ะมาแต่ไสล่ะแป้งได้ล่ะ
ฮักแขกขมวนบ่
แนวมาแต่พุ่น มาแต่สะหวันนะเขตว่าซั่น
อืม ขายจะได้นี่นะ
ซื้อมากิน
อ๋อปิ้งกินก็
มาปิ้งกิน
<laughs> คิดว่าขาย
อันโคราช ข้ามหมูไรยก
ไปพอละ
เอากล้องใจบุหมาเลย จัก กินมาหิวก็บ่มีวะกินมา โตนึง
หืม
อันใด
กินทาผิว
หาหาแค่หา
โอ้จอยได้หลายเด้
ก็ต้องไปฟัดบู
อืม ก็ได้เครื่องละพอละ
กินมาหิวเจ้
ไป
นะ
หาข้าวอยู่ลุ่มบ่
เดี๋ยวก็
พอละ ເບິດເງິນກີບຢູ່ສາມແສນ ເງິນບາດ ຊື້ເອົານະ ປະມານເທົ່າໃດວະ ປະມານຫົກເຈັດຮ້ອຍນີ້ແຫຼະ <laughs> ເອົາທຸກຄົນເດີນທາງຕໍ່ ພຸ້ນລົດຖ້າຢູ່ພຸ້ນ ໄປ ພໍ້ກັນທີ່ສະຫວັນນະເຂດ ເອີ ຝາກລູກສາວ
เฮ็ดชุดงามก็
ເອີ
มันเฮ็ดดีแล้วมันเฮามันชุดหน้าแค่หน้า
ຈັກໜ່ອຍວ່າບໍ່ໄດ້ຂອງຝາກຈາກໄຊຍະ <laughs>
พวกเอาอัน
พูดกูบ่ซื้อปลาแดกน่ะ
โอ้ มันยังพูดแข้งกับเกือบ
ຫຍັງ ລ່ະ
ได้ว่าบ่เอาปลาแดกน่ะ
กันเลย
ເອົາ
แน่ <laughs> ปลาแดกแซ่บ
ລອງເບິ່ງ
เออกินแหละป้าเมื่อเทื่อหนึ่งเมื่อให้ตอนนั้นเราลงเมื่อน่ะ
ລູກໃພ້ ໃຫ້ລູກໃພ້ສະຫວັນ
หมด
ກິນເບິ່ງ ປາແດກ ໄຊຍະ
ยังยังอยู่น้อยเดียวหนึ่งหมดตุกห้าสิบบาทแต่ชิ้น.